สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Daily Dose เรื่องฟุตบอลที่อยากให้คุณรู้ ในโลกของฟุตบอลสมัยใหม่นะครับ มีเพียงนักเตะไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถลงสนามในเกมระดับสูงแบบติดต่อกันนานหลายปี ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นครับคืออินากี้ วิลเลียม ที่กำลังโชว์ฟอร์มอยู่ในลาลีกาสเปน อินากี้ วิลเลียมลงสนามต่อเนื่องยาวนานถึง 251 นัด แต่สถิตินี้ก็ไม่สามารถเดินต่อได้นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บ ทำให้พลาดการลงสนามแบบต่อเนื่องให้กับต้นสังกัดอย่างแอตเลติกบิลเบา โดยหนล่าสุดที่อินากี้นั้นไม่ได้ลงสนามในลาลีกาก็คือเกมที่บิลเบา บุกไปชนะมาลาก้า 1-0 แต่ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2016 เนื่องจากว่าเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บบริเวณต้นขา แต่หลังจากนั้นครับ 251 นัดต่อเนื่องที่เจ้าตัวได้ลงสนาม สำหรับสถิติต่อเนื่องในการลงสนามของอินากี้ในลาลีกา เริ่มต้นวันที่ 20 เมษายน 2016 ในเกมที่พบกับแอตเลติโกมาดริด แล้วก็ต้องสิ้นสุดลงในเกมที่พบกับทีมจากกรุงมาดริดเช่นเดียวกัน แต่เป็นเรอัลมาดริดในวันที่ 22 มกราคม 2023 ย้อนกลับไปในเดือนตุลาคมปี 2021 นะครับ อินนากี้นั้นกลายเป็นนักเตะที่ลงสนามในลาลีกาติดต่อกันนานที่สุดตลอดกาลคนใหม่ เมื่อลงเล่นเป็นนัดที่ 203 ในเกมพบกับอาลาเบส ทุบสถิติเดิมของฮวนอันโตนิโอ ราราเน็กซ์ของเรอัลโซซิดัดที่ทำไว้ที่ 202 นัด สถิติการลงสนาม 251 นัด ต่อกันของอินนากี้อยู่ภายใต้ผู้จัดการทีม 5 คนครับ ประกอบไปด้วย เออร์เนสโต บาลเบเด โคเซ่ อังเกล ซิกันดา เอดูอาโด เบริโซ กาอิสกา การิตาโน และมาเชลิโน เส้นทางลูกหนังของอินากี้นั้นเริ่มต้นจากทีมเยาวชนของสโมสรท้องถิ่นในปัมโปนา และไปเข้าตาแมวมองของแอตเลติกบิลเบาจนได้รับโอกาสให้เข้าไปอยู่ใน เลซามาศูนย์ฝึกฟุตบอลของสโมสร จนกระทั่งเดือนธันวาคมปี 2014 เออร์เนสโต บาลเบเด เฮดโค้ชทีมชุดใหญ่ของบิลเบาในขณะนั้น ตัดสินใจส่งอินากี้ดาวรุ่งวัย 20 ปี ประเดิมสนามเป็นนัดแรกในลาลีกาที่พบกับกอร์โดบา ต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2015 หรืออีก 2 เดือน หลังจากเริ่มต้นลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ อินากี้ก็ทำประตูแรกให้กับบิลเบา ในยูฟ่ายูโรปาลีก และกลายเป็นนักเตะคนสำคัญในแนวรุกนับตั้งแต่นั้น ในปี 2019 แอตเลติกบิลเบาตัดสินใจขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับอินากี้ไปอีก 9 ปี จนสิ้นสุดถึงปี 2028 ซึ่งมีนักเตะลาลีกาเพียงไม่กี่คนในโลกลูกหนังสมัยใหม่ ที่ได้รับสัญญาระยะยาวเช่นนี้ การทำสถิติลงสนามต่อเนื่องยาวนาน 251 นัด กว่า 2,468 วัน สำหรับนักเตะเอาท์ฟิลด์เป็นเรื่องยากที่จะทำลายลงได้นะครับ เพราะนอกจากสภาพร่างกายที่จะต้องดีแบบสุดๆแล้ว ผู้จัดการทีมต้องให้ความไว้ใจในตัวนักเตะคนนั้นแบบสุดๆ เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Daily Dose เรื่องฟุตบอลที่อยากให้คุณรู้